ชนะ ชิงหนึ่งแพ้ชิงสามครับ
รุ่นนี้ก็มีเงินรางวัลนะครับเอ็มไอ track A ครับคุณไอครับ โฮมเซอร์วิสเจอกับ track B ครับ ฟาสโต
Track A เกียร์ไม่เข้าครับ
track A ทำไหมครับเหมือน track B นำอยู่เล็กน้อยครับเกียร์สอง track A ขับเกียร์ว่างไม่เกียร์ว่างโอ้ โห
Track B เข้าไปชิงที่หนึ่งครับ Track A
กับสิบห้าจุดสองหนึ่งเก้าครับ
ชิงที่สามครับ
มิดไนท์นะครับถ้าจะร่วมนำรถเข้ามานะครับซุปครับโปรเจกต์ซุปครับและ track B ครับคุณพีฟาสโตครับ คู่นี้ก็อีกหนึ่งคู่ครับสูสี จี เค ทั้งคู่ ยังไงครับทันไหมครับโอ้โหตีเข้าครับสูสีครับตัวนี้ครับสูสีเอหรือบีครับเอหรือบี โอ้โหไม่เหมือนบีหิ้วเล็กน้อยวะเฮ้ยเฮ้ย track A ครับโอ้โหแม่งกินกันจุดหลังอะ กินกันจุดหลังครับ
Track A เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับ
เจ็ดครับ สี่จุดเจ็ดสามเก้าครับ
Track B ชิงที่สามครับ รอบสี่คัน
โปรเจกต์ซุปเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ พี
คู่ชิงที่สามครับ แอล สิบห้า No Box Modify ครับ
เป็นคู่ชิงที่สามครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองศูนย์สี่ เอหรือบีครับเอหรือบีครับไอหรือบีครับไอหรือบี โอ้โห
Track B ครับ รับอันดับสาม
ไม่พอครับสิบสี่จุดสี่ครับคุณไอซ์ครับรับที่สี่ครับไม่ทัน
คู่ชิงที่หนึ่ง แอล สิบห้า No Box ครับ
โปรเจกต์ซุปครับคู่นี้หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองดวงนะไปสองดวง เอหรือบีครับ โอ้โหเหมือนเอนำเล็กน้อยครับซุปเปอร์คอปครับ ทันไหมโอ้ย
Track A ครับรับอันดับหนึ่งครับรุ่น
สิบสี่
แอล สิบห้า No Box
ห้าศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็ซุปโปรเจกต์ซุปครับรับที่สองครับกับเวลา สิบสี่จุดห้า เหมือนกันครับ